สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องเบลฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะเบลจะพามารีวิวในส่วนของรถ Next Gen XLT สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาค่ะ รุ่น XLT คันด้านหลังเบลนี้นะคะ สีดำหล่อๆ คันนี้นะคะ ก็มีการตกแต่งในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็เตรียมส่งมอบแล้วนะคะ รุ่น Next Gen เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ถ้าเกียร์ธรรมดาราคาตัวรถจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าคันนี้เบลมีการตกแต่งอะไรให้กับตัวรถคันนี้บ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะเบลมีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าค่ะ เป็นทรง Raptor นะคะ FORD นะคะ ก็ติดตัวหนังสือสีดำขลิบสีแดงค่ะ ในส่วนของตัวหนังสือเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากขลิบตัวอักษรเนี่ยเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟด้านบนเป็นไฟ แอล อี ดี สามจุดสี่ ส้มแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้ารุ่น XLT นะคะ ไฟหน้าเขาจะดีไซน์เป็นตัว C-clamp นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันค่ะ ไฟหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ในส่วนของกันชนรุ่น XLT นะคะ จะเป็นกันชนสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ในรุ่น XLT เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ เขาจะเป็นตัวครอบไฟตัดหมอกตัว C เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ และด้านล่างในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ ก็ยังมีห่วงลากจูงค่ะ รุ่น XLT จะได้มาจำนวนหนึ่งห่วงนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวรถค่ะ ต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้เบลมีการติดเพิ่มค่ะ ในส่วนของคิ้วซุ้มล้อค่ะ อันนี้เลือกเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดเงินนะคะ ในส่วนของตัวหมุดตรงนี้นะคะ เป็นหมุดหลอกนะ อันนี้ไม่ได้มีการเจาะในส่วนของตัว body รถใดๆนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเบลมีการเปลี่ยนในส่วนของยางค่ะ ยางรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นแบบ all terrain นะคะ ก็ทำให้การวิ่งนะคะ หรือสมรรถนะในการวิ่งของตัวรถเนี่ย on road และ off road เนี่ยทำได้ดีนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะเป็นสเปคยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ก็ล้อแม็กจะเป็นขอบ ยี่สิบ แล้วก็ด้วยยางเนี่ยเป็นโอตานินะคะ ในส่วนของยางตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้านะคะ แม็กอันนี้นะคะก็เลือกเป็นสีดำคลิปสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ก็ดูออฟโรดแล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างตรงนี้นะคะ มีการยกขึ้นนะคะ สอง นิ้วใช้ก้อนหนุนนะคะ แต่ว่าปีกนกเนี่ยเป็นปีกนกเดิมค่ะ ในส่วนของแก้มด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะบอกว่าเป็นตัวเทอร์โบนะคะ ก็บอกว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ เครื่อง สองพัน ดีเซลนะคะ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่เห็นว่าหล่อๆนี้ก็คือเป็นการติดสติกเกอร์เพิ่มลวดลายเข้าไปนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยเบลเนี่ยมีแบบให้เลือกมากมายหลายแบบเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถ request ได้นะคะว่าอยากได้ลายแบบไหนนะ บันไดข้างเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมากับตัวรถเรียบร้อยค่ะ กระจกมองข้างของรุ่น XLT นะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนค่ะคันนี้นะคะก็มีการติดเพิ่มค่ะในส่วนของราวหลังคานะคะ เป็นแบบสีดำด้านค่ะ จริงๆ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เขาจะไม่มีในส่วนของราวหลังคานะคะ อันนี้เป็นการติดตั้งเพิ่มนะ ก็สามารถแจ้งได้นะคะ อยากได้ให้มันดูออฟโรดนะคะ หรือเหมือนกับรุ่นพี่ Wildtrak ก็สามารถทำได้ค่ะ ในส่วนของมือเปิดรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบ smart key แล้วนะคะ ก็คือเป็น keyless นะ แค่มีกุญแจติดตัวนะคะ สามารถสัมผัสเพื่อล็อกสอดมือเพื่อปลดล็อกใช้งานง่ายมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ คันนี้ก็มีการติดฝาครอบถังน้ำมันค่ะ ก็ติดส่วนหนึ่งคือเพื่อป้องกันรอยด้วยนะ แล้วก็อาจจะทำให้ดูแบบว่าหล่อๆเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ บันไดเหยียบขึ้นกระบะท้ายเนี่ยเป็นอันที่มันมีมากับตัวรถแล้วนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เดี๋ยวเขาให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ อันนี้ก็ ใช้งานในส่วนของเวลาที่เราต้องการไปจัดของในกระบะท้ายนะคะ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆค่ะ ไฟท้ายนะคะ มีการติดเพิ่มในส่วนของฝาครอบไฟท้ายเป็นแบบดำด้านนะคะ ไฟท้ายของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เขาจะเป็นไฟท้ายฮาโลเจนสีแดงเด่นๆแบบนี้เลยนะคะ และมาพร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่สาม ซึ่งอยู่ที่ฝากระบะท้ายแบบนี้ค่ะใต้โลโก้ Ford ตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังค่ะ เวลาที่เราถอยหลังนะคะ ภาพเนี่ยจะไปแสดงที่จอตรงกลางของตัวรถเลยค่ะ กันชนท้ายรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ให้มาแล้วนะคะ เป็นกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะคำว่า Ranger เนี่ยจะเป็นการปั๊มเข้าไปนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากได้ให้มันดูมีมิตินะคะ ก็สามารถติดตัวหนังสืออะคริลิกก็ได้ค่ะ เบลมีรีวิวในคลิป ผ่านๆมาเยอะนะคะว่าสามารถติดเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวรถคันนี้นิดนึงนะคะ ด้านในนะว่าภายในจะดีไซน์มาเป็นแบบไหนนะคะ นี่เลยค่ะ อ่า คันนี้นะคะมีความพิเศษค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะรุ่นนี้นะคะ ภายในเนี่ยเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้าสีดำลายสปอร์ตนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีแดงค่ะ สีแดงแบบว่าหรูๆมากเลยนะคะ แดงเชอร์รี่เนาะแบบนี้นะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เขาได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ มาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดที่เป็นดิจิตอลขนาด แปด นิ้วค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หรูหรามากๆเลยนะอ่าในส่วนของจอตรงกลางนะคะ จะเป็นจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ จอตรงนี้นะรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะคะ แล้วก็มีระบบ Ford Pass ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มแยกในการปรับเครื่องปรับอากาศนะคะ เป็นการปรับแอร์นะ แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยเขาให้ Wireless Charge มาด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ในราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นกระบะเนี่ย ได้ออปชั่นเหมือนรถเก๋งเลย ได้ Wireless Charge สามารถวางโทรศัพท์เพื่อชาร์จโดยไม่ต้องเสียบสายนะคะ แล้วก็ยังมีช่อง ยู เอส บี Type A และ Type C ค่ะ หัวเกียร์นะคะ ออกแบบมาดีไซน์สปอร์ตมากๆ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ แล้วมีช่องวางแก้วน้ำให้จำนวน สอง ช่อง รวมถึงที่วางแขนนะคะ พนักวางแขนก็มีมาให้ขนาดใหญ่ บอกเลยว่าถ้าขับทางไกลนะคะ วางแขนได้ผ่อนคลายความเมื่อยล้าขณะขับขี่ได้ด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คันนี้นะคะก็เปลี่ยนเบาะนะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะจะมีถุงลมมาให้จำนวน หก จุดด้วยกันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้เบาะแบบนี้ก็สามารถแจ้งเบลได้นะคะ ก็สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีค่ะ สีขาว สีดำ สีเงิน สีเทา และสีน้ำเงินนะคะ ทุกสีราคาเดียวกันไม่ต้องเพิ่มค่าสีค่ะ ในส่วนของ เอ็กซ์ แอล ที สีดำหล่อๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เบลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเบลจะมารีวิวรถหล่อๆอะไรให้ดูกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ